เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ เราความหวังเราเริ่มมีแล้ว เราอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ขอให้หมด ร้อยเจ็ดสิบแปดลบด้วยสามสิบ ร้อยสี่สิบแปดมัดสุดท้ายจ้า มาเด้อท่านไหนจะดู เมตตาปิดร้าน เดี๋ยวลงไปหาบูดาวแป๊บนึง ต่อ power bank ก่อนนะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ สามสิบมัด ต้องให้พูดย้ำๆ มานี่ทำไมไฟมืดแท้ ทำไมไม่เปิดไฟ กำลังลงนะคะแม่ อาหมูดาว เจ้าของบ้านไปไหนไม่เปิดไฟ สวัสดีจ้าไหนลูกแล้ว สวัสดีค่ะหน่อยเร็วคนเก่งแล้ว กราบขอบพระคุณคุณแม่นี่เมตตาย่ามาฝากหมูดาวเรืองโดโด้นะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะกำลังลงนะคะแม่ ขอบพระคุณคุณแม่นินะคะกราบขอบพระคุณค่ะ หมูดาวกินอะไรไม่รู้แม่ กินต้นกล้วยมั้ย ต้นกล้วย หนูกินต้นกล้วยค่ะ เมนูผลไม้ให้หนูได้นะคะ มีค่ะคุณแม่มีเยอะกล้วยสุก มีเยอะมีเยอะมีเยอะอยู่ รับกี่ถุงดี เชือกละถุงจ้ามีสามเชือกเด้ ติ๊กไว้สามถุง ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ตุ๊กตานะคะกราบขอบพระคุณจ้าแม่ อนุไปเอากล้วยมาป้อนหน่อยเร็ว ขอบพระคุณนะคะแม่ ใครจะทำกับข้าวรอเดี๋ยวนี้ กินจากสตึกมาเลยจ้า ก็เปลี่ยนเสื้อขาดมาแล้ว
เดี๋ยวเสียงก่อนเลยเร็ว
อาหมูดาขอบคุณก่อนลูกแล้ว เดี๋ยวก่อน
เสียงหน่อยเสียงเสียง
ตันงา ตันได้งาถ่ายคลิปอีกแล้ว
เสียงอ้อนอ้อนก่อนอ้อนอ้อนอ้อน
ตันได้งาถ่ายคลิปอีกแล้ว ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตาค่ะ ขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นินะคะ เมตตาย่าเมตตากล้วยมาฝากหมูดาวเรืองแล้วก็นะคะ น้องครีมแล้วก็โดโด้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เชือกละถุงเลยนะคะ เชือกละถุง เออโหเฮียวเฮียวเฮียว เออค่ะ โอเคนะคะ เชือกละถุงนะคะ
เสียงเสียงก่อนหน่อยเสียงหน่อยเร็วเสียง เสียงหน่อยเสียงดีเสียงเสียงหน่อย เสียงดี
เมตตายาให้ครอบครัวหนูหมูดาวได้นะคะ มีอยู่สามเชือกนะคะคุณแม่โอ้โดโดเสียงหล่ออ่ะโดโดเสียงหล่อก่อนลูกเร็ว เอ้ยนะคะโดโด โดโดเสียงหล่อหน่อยครับ โอ้เสียงนุ่มสุขุมมากเลยนะคะโดโดหมดแล้วค่ะอาเมตตาย่าให้ผมได้ครับ แม่บีครับอ้อนหน่อยครับ <laughs> แม่บีครับ เอาหมูดาวอ้อนคุณแม่เลยลูกแล้ว เอาหมูดาวอ้อนคุณแม่อีกลูกเลยหมูดาวนะคะ ย่าเหลือร้อยเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบแปดมัดนะคะ ควายคนนี้ไหมที่พาโดโดไปใช่ค่ะคุณแม่เสลวัน แม่เขาก็ที่เลี้ยงควายน่ะแม่เขาชื่อสร้อยอันนี้ก็ ลูกชายแกมารับจ้างเลี้ยงโดโดนะ
เอา
หมูดาวอยากได้อะไรลูกอยากได้หญ้าอยากได้กล้วยนะคะ <laughs> หญ้าเหลือร้อยสี่สิบแปดมัดนะคะ แม่จ๋าเมตตาหมูดาวเมตตาหมูอ่าโดโด้เสียงหล่อได้นะคะเย่หล่อเลย ร้อยสี่สิบแปดมัดสุดท้ายนะคะ แม่ นี่นะคะ หมูดาวเดินไปร้านไหมพรุ่งนี้ พาพ่อเดินไปลูกไปกับพ่อหนูนะคะพ่วงไปเลย ยาสิบสองกล้วยสองเย่เย่ขอบพระคุณค่ะ ใจน้อยกันง่าเอเปียดบรา ยาสิบสองกล้วยสองนะคะจากแม่บีสองนะคะกราบขอบพระคุณแม่บีสองนะคะลบสิบสอง เออย่าเหลือร้อยสามสิบหกมัดนะคะคะแนนควานคนละร้อยคะแนนควานสองคนเด้ ควานเขามีสองคนนะคะคุณแม่
นี่ตุ้มแบบ
ย่าสิบสองกล้วยสอง
ย่าสองกล้วยสอง
ย่าสิบสองกล้วยสองตังมีคะแนนสองอ่ามารับทิปด้วยนะ สองร้อย ว้าวว้าวว้าว มีถึงไหมมีถึงอยู่
ย่าแม่สอง
ย่าสิบสองกล้วยสองจ้า
ย่าสองกล้วยสอง
ย่าสิบสองโอ้
สอง
ย่าสองมัดอนาดึงก้อนไหม เฮ้ย ต้องพูดซ้ำๆหลายรอบอ่ะลูกอ่ะถือกันอ่ะอบกันตังอยู่กันนะ อ่าสองคนเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ โอ้ยหมานรอบเย็นได้ค่ากับข้าวแล้ว เอ๊ะ ลองไหมคะ นี่นะคะแม่กล้วยสองนะคะ ค่ะขอบพระคุณแม่บีสองเมตตาคะแนนให้ควานทั้งสองนะคะควานของโดโด้กับหมูดาวนะคะแล้วก็เมตตากล้วยเมตตาย่ามาฝากหมูดาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่บีสองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เอาต้องให้พูดสามรอบ <laughs> ก่อนจะลงออเดอร์ได้ต้องย้ำย้ำหลายรอบมาก เขาเป็นคนที่แบบ เรา กลัวไม่เป๊ะ
โอ้ย
เออเอาให้หมูดาว ให้หมูดาว อ่ะโดโดของหนูต่างหากอันนี้ของดาวเรืองของหนูต่างหากลูกย่าสิบสองกล้วยสองอีกเหมือนเดิมเออแจเติ้ลกันไง อันนี้ของหมูดาวคนเดียว
เดี๋ยวก่อนอ้อนก่อนอ้อนอ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนดีๆอ้อนดีๆอ้อนอ้อน
เออ น้องครีมล่ะน้องครีมล่ะมีสามเชือกเด้แม่บีมีสามเชือกเด้เออ
น้องกิมด้วยก็ได้ครับ
กินด้วยกันก็ได้โอเคครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆลูกเบาๆ เบาๆเบาๆย่าสิบสองด้วยเต้ยช่วยแล้วบอก
ที่ลงแล้วสิบสองเอาอีก
จ้า
เอาอีกสิบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดีมากน้องเจมช่วยแม่ช่วยแม่ประหยัด <laughs>
สองอีกสองครั้งใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เนาะอบเนาะจัดการดิ
อืม
หูตึง ถ้ากลัวเขาลงผิดไงเขาจะย้ำอย่างนั้นแหละเขาจะถามว่าเออใช่ไหมใช่ไหมก็บอกว่าใช่ค่ะต้องย้ำย้ำแบบชัดเจน อันนี้โดโด้ให้แล้วนะคะเหลือย่านะคะกำลังลงนะคะคุณแม่ โดโด้ครับเสียงหล่อในลูกแล้ว ขอบคุณครับ โอ้ยลมออกเอาเสียงหล่อๆอ่ะโอ้ย มีแต่ลมแล้ว <laughs> บอกว่ากินด้วยกันนะคะขวัญบอกว่ากินด้วยกัน อากล้วยฝากครีมสองถุงขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ อาง่ายจะเปลี่ยนบนบาตุงไว้ให้น้องครีมต่างหากสองถุง อากล้วยมาอีกสองถุงมานี่เลย
ด้วยหมด
อากล้วยหมดกล้วยหมดแม่บีเหลือแต่แตงได้ไหม แม่บีจ๋าเป็นแตงนะคะ อุ้ยเอาเป็นหญ้าก็ได้แม่หญ้าเหลือเท่าไหร่แหละ แตงโมตี ลบสิบสอง แม่หญ้าเหลือร้อยยี่สิบมัดนะคะร้อยยี่สิบสี่ตีไปร้อยยี่สิบเนาะ หญ้าเหลือร้อยยี่สิบสุดท้ายแล้วนะคะฝากบ้านนี้แล้วก็ฝากร่ำรวยนะคะ อันนี้แตงสองนะคะ ให้น้องครีมโอเค โหตึงแล้ว <laughs> แม่ร้อยยี่สิบบาทอะ ร้อยยี่สิบบาทก็ลงบ้านนี้หกสิบบ้านบ้านร่ำรวยหกสิบ ร่ำรวยเขาต้องพักยาวเลยนะเพราะว่าเขาแบบ วันก็โดนรถชนอีกรอบ ก่อนหน้าเขาก็ขาหักอยู่แล้ว อาหมูดาหมูดาอร่อยไหมคะ
Mak no tu. Mak ada semua. Jangan ngapain, mak apa.
ไม่เป็นไร เพิ่มได้ มาน่ะ มากิมนะ โอ้ แม่จ๋าร้อยยี่สิบมัดอะลงบ้านที่หกสิบลงบ้านเอ่อ บ้านที่หกสิบแล้วก็บ้านร่ำรวยหกสิบ ร่ำรวยก็ประมาณอีก ครึ่งชั่วโมงนะคะไปถึงร่ำรวยประมาณนั้น สามสิบนาทีหรือสี่สิบนาที อาหมูดาว เอากรรไกรตัดออก <laughs> ใช่นะคะคุณแม่ก็ มาทุกวัน ถ้าขายวันใดวันหนึ่งวันนั้นก็เออ